เดือนที่แล้วอ่ะ มันไปประชุมครม.เรื่องเกี่ยวกับการให้งบประมาณแผ่นดิน ให้กรมการปกครองนะครับ อนุมัติงบเพื่อเอาเงินก้อนใหญ่ไปให้มุสลิม ได้มีงบปีสองห้าหกห้าในการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่ซาอุ โดย ใช้บริการของบริษัทการบินไทยครับ รอบหนึ่งสองร้อยกว่าคนทั้งหมดสิบกว่ารอบ รวมแล้วสมมติรู้สึกจะสี่สี่ห้าร้อยล้านบาทเนี่ย นะฮะออกเป็นเอกสารมาด้วยนะครับ สื่อไปทำข่าวออกมา แล้วมีสื่อทำข่าวออกมา ทำให้คนได้รู้ บางส่วนที่ได้ติดตาม นะฮะ ชัดไหม ซึ่งมันทำงี้มาหลายสิบปีแล้วนะตั้งแต่สองห้าสองสี่ตั้งแต่เปรมเนี่ยบังเปรมเนี่ยไปออกพรบฮัจญ์ ให้กับอิสลามแล้วให้ข้าราชการไทยต้องทำงานรับใช้อิสลามเนี่ย ถ้าใครไม่ทำตามเนี่ยมันลงโทษข้าราชการไทยห้าปีได้ปรับอีกหนึ่งแสนบาทข้าราชการไทยถึงเป็นขี้ข้าพวกมันไง เพราะงั้นเองเนี่ย มันทำมาหลายปีแล้วแน่นอนทำไมถึงบริษัทการบินไทยถึงเจ๊ง ก็คือไปบริการให้มันฟรีไงเพราะแต่ก่อนเนี่ยบริษัทการบินไทยเป็นรัฐวิสาหกิจ นะฮะเพราะงั้นเนี่ยบริษัทการบินไทยจะต้องไปบริการให้มุสลิมได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์มานะฮะใช้เงินหลายร้อยล้านบาท ต่อปีทุกปีทุกปีเพราะงั้นแน่นอนมันเจ๊งเพราะอะไรต้องบริการมุสลิมไง แต่ก่อนหน้านี้มันไม่ต้องเปิดเผยเป็นเอกสารเพราะตอนนั้นการบินไทยเป็นรัฐวิสาหกิจ เอกสารส่งกันเป็นภายในได้ ไม่ต้องประชุมครม.ไง ท่านผู้ชม แต่มันมีข่าวมาแต่ไม่มีเอกสารพวกมันก็อ้างได้ว่าไม่จริงไม่จริง ไปเดินทางกันไปเอง ก็เลยโกหกตอแหลไปได้ตลอดแต่เที่ยวนี้มันไม่ได้แล้วเพราะว่าการบินไทยไม่ได้ไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจแล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะให้บริการบริการมุสลิมได้เหมือนทุกปี ก็จะต้องมีเงินให้การบินไทย จึงมีการประชุมครม.ไงแล้วไอ้พวกคนในครม.เขาใครอ่ะสสสว รวมหัวกันอนุมัติให้ให้อิสลามเนี่ยนะได้มีเงิน ได้ได้ใช้งบประมาณแผ่นดินเนี่ยไปสนับสนุนไปเอาให้ให้พวกนี้เนี่ยได้เดินทางประกอบพิธีฮัจญ์ที่ซาอุได้ แล้วมันทำทำไม ทั้งทั้งที่ปีนี้เองเนี่ยซาอุเองเนี่ยมันยังไม่ให้ประเทศอื่นเข้าไปประกอบพิธีฮัจญ์เลยมันยังสั่งปิดอยู่เลยปีหกสี่เนี่ย แต่ครม.ไทยขยันครับไปอนุมัติเงินให้ปีหกห้าเลยครับ แปลว่าอะไร แปลว่ามันให้ความสำคัญกับอิสลามมากไง แล้วคนไทยอย่างพวกเราอ่ะคนไทยพุทธคนไทยคริสต์คนไทยต่างๆเนี่ย มันให้ความสำคัญไหมมันเคยมีงบประมาณให้คนไทยพุทธไปประกอบพิธีทางพุทธไหม ไปสังเวชนียสถานไหมไปสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหม มันไม่เคยมี ทั้งๆที่เราเป็นคนไทยคนส่วนใหญ่ของประเทศ แต่รัฐบาลไอ้คอรมอมันไม่เคยมีตรงนี้ให้เลย สร้างวัด ก็มาจากเงินของประชาชนร่วมใจกันสนับสนุน แต่สร้างมัสยิดกลายเป็นเงินจากอบตสนับสนุน เงินของรัฐบาลสนับสนุน มันแปลว่าอะไรท่านยังไม่ตีโจทย์ตรงนี้ไม่แตกผมจะพูดยังไงแล้วมันแปลว่า มันยึดรัฐบาลแล้วมุสลิมเนี่ยแล้วให้ทำงานให้มัน เหมือนที่มันยึด กระทรวงพาณิชย์เนี่ยแล้วก็สนับสนุนให้อย.เนี่ยเชียร์ให้มีติดฮาลาลไง แล้วมันยังไม่พอ เงินที่ได้มันยังไม่หนำใจสองสามแสนล้านต่อปีอ่ะ ไปบวกเพิ่มสินค้าเกษตรที่เตรียมที่จะเชียร์อีก ข้าวทุกยี่ห้อลงสีข้าวทุกที่ เมล็ดพันธุ์พืชเมล็ดพันธุ์ผักทุกอย่าง นะฮะปุ๋ยทุกชนิดดินทุกชนิด อะไรอีกต่างๆมากมายเกี่ยวกับสินค้าเกษตรอ่ะ ต่อไปก็ต้องเสียค่าฮาลาล มันไม่ให้ทำฟรีหรอก เพราะงั้นเนี่ยเงินที่จะต้องสูญเสียไปให้อิสลามอีกมากมายกว่าเดิมอีกผมถึงบอกว่ามันอนาคตมันไปถึงหนึ่งล้านล้านบาทต่อปีแน่ๆโดยที่คนไทยทั้งแผ่นดินได้แต่มองตาปิบๆต้องยอมให้มัน โดยรัฐบาลเป็นคนสนับสนุน